ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเบื้องต้นผมรบกวนพี่ลองทำตามผมอีกสักวิธีหนึ่งดูก่อนนะครับ ก็จะใช้อุปกรณ์ในส่วนของไซลิงนะครับ เพื่อพ่นตัวน้ำเข้าไปในตัวปั๊มด้านในนี้นะครับ ให้น้ำมันถึงข้างในตัวปั๊มนะครับ แล้วก็หรือถ้าพี่ไม่มีไซลิงแบบแบบนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นปากเป่าเข้าไปข้างในก็ได้นะครับ โอเค เบื้องต้นรบกวนให้พี่เปิดเครื่องนะครับ ให้ตัวปั๊มเขาทำงานก่อน แล้วก็ในจังหวะที่ตัวปั๊มเขาทำงานนะครับ ให้พี่หาไอจุกอุดรูนะครับ อุดรูบริเวณนี้ไว้ก่อน แล้วก็พ่น น้ำเข้าไปด้านในนี้นะครับ จะใช้เป็นตัวไซลิงหรือว่าจะใช้เป็นปากเป่าก็ได้นะครับ ให้น้ำเข้าไปด้านในตัวปั๊มนะครับ ก็ ระหว่างนั้นก็ให้พี่เอาสายกลับเข้าที่เดิมนะครับ แนะนำว่าให้ทำตอนที่ปั๊มเขาทำงานเลยนะครับ โอเค พอระหว่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวรบกวนพี่อัปเดตผมอีกทีนะครับ ว่าตัวเครื่องเขา ทำงาน ได้เหมือนเดิมไหมหรือว่าแก้ไขไม่ได้อย่างไรนะครับ ก็จะมีแค่นี้ครับ